พบกันอีกเช่นเคยกับช่วงย้อนรอยแมตช์มวยปล้ำมันๆแห่งสังเวียนเดือดในอดีต โดยทางสถานีมวยปล้ำจะเอามาได้ฟังกันอีกครั้ง ในครั้งนี้เราจะพาทุกท่านมาที่มอนทรีออลประเทศแคนาดา กับแมตช์การปล้ำชิงแชมป์ยูไนเต็ดสเตทโดยทางด้านของเจ้าของแชมป์อย่างจอห์น ซีน่าได้ออกมาทำการ Open Challenge เปิดโอกาสให้นักมวยปล้ำคนไหนก็ได้ออกมาสู้ ผู้ใดหาญกล้ามาสู้คอยก็ขึ้นมาบนสังเวียนโรด ซึ่งหลังจากนั้นฮิตแมนเบรดฮาร์ตสุดยอดตำนานนักมวยปล้ำชาวแคนาดาก็เปิดตัวออกมา นี่บ้านเกิดลุงเอง นี่มันถิ่นลุง จอห์น ซีน่าตกใจเลยครับ ที่เห็นยอดนักมวยปล้ำอย่างเบรดฮาร์ตออกมา นี่เบรดฮาร์ตจะขอท้าชิงแชมป์เองเลยเหรอ แฟนๆต่างส่งเสียงเชียร์กันทั้งสนาม เอาแน่ด้วยสู เบรดฮาร์ตมาถึงก็คว้าไมค์ออกมาพูด สวัสดีพ่อแม่พี่น้องชาวแคนาดาทุกคน ผมรู้ว่าพวกคุณอยากเห็นผมต่อสู้ แต่ครั้งนี้ผมไม่ได้จะมาสู้เอง เพราะผมมีนักมวยปล้ำรุ่นใหม่ที่ยอดเยี่ยม จะแสดงให้พวกคุณเห็น แต่ปะโทพูดไปทันจบ ดันมีคนออกมาแทรกซะงั้น ฮีสเลเตอร์นั่นเอง จอห์นซีน่านี่งงเลย นี่เลยนักมวยปล้ำรุ่นใหม่ที่ยอดเยี่ยมที่ลุงบอกอะ่ะ อย่าว่าแต่เองเลยบักเหลี่ยมที่งง ลุงก็งงเหมือนกัน มันโผล่มาจากไหนวะเนี่ย เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวก่อน พ่อแม่พี่น้องชาวแคนาดานี่ฮีทเอง คนหล่อคนเดิมไม่ใช่คนอื่นไกล ฮีทขอพูดอะไรหน่อยนะ คือฮีทอะอยากท้าชิงแชมป์ ยู เอส มานานแล้ว ก่อนหน้านี้ฮีทก็โดนกระทืบไปสลายที่เลย แต่คืนนี้ฮีทจะขอท้าชิงแชมป์และจะกลายเป็นแชมป์ ยู เอส คนใหม่ที่นี่ เดี๋ยวคืนนี้รอดูฝีมือของฮีทได้เลย เดี๋ยวดู เดี๋ยวดู พอขึ้นเวทีเท่านั้นแหละครับ โจ๊ะก็ให้โห โดนเบรฮาใช้ไม้เคกระบาลล้มทั้งยืนเลย เว้ยเนยพูดมาชิบหายเลยมึง ไม่ใช่มึงเลย แบบนี้มันต้องโดนสักปาบไม่งั้นพลาดไม่เลิก ฟังฉันนะ ฉันมาที่นี่ เพื่อที่จะมาแนะนำสุดยอดนักมวยปล้ำเด็กหนุ่มจากเมืองนี้ ไม่ใช่มึงอีกกลวก และสุดยอดนักมวยปล้ำคนนั้นก็คือ เซมิเซน เซมิเซนเปิดตัวออกมาท่ามกลางเสียงเชียร์ที่ดังกึกก้องสนาม เพราะที่นี่คือบ้านเกิดของเขานั่นเอง และต้องบอกว่านานสักขนาดนี้ ผมนี่สงสารกรรมการคนนี้คนเดียวเลย กระผมนี่ยืนถือเข็มขัดรอจนเมื่อยหมดแล้วกว่าจะได้สู้กัน อ้าวตีระฆังเชิญมาถือกันได้ตามอัธยาศัยเลย อ้าวเวนเอ้ยโฆษณาอีกแล้ว ตัดกลับมาจอห์น ซีน่าสู้กับ Sami Zayn ในแมตช์การปล้ำชิงแชมป์ ยู เอส ทั้งสองสู้กันกระโดดข้ามหัวอย่างพริ้ว และจังหวะนี้แซมมี่กระโดดถีบยอดอกของจอห์น ซีน่าโดยสองขาคู่จอห์น ซีน่ากระเด็นตกเวที สามีจะพุ่งเหลาลงไปอัดแต่ซีน่าหลบทันทางด้าน Sami Zayn ก็รู้ทันแล้ว จึงแก้ท่าโชว์ลีลาเด็ดตีลังกาอย่างเท่มารอกลางเวที สุดยอดมาก ซีน่าถึงกับยืนมองเบ้ปากนึกในใจ ลีลามันเยอะชิบหาย ซีน่าเริ่มลีลาจนกรรมการเข้ามาบอก โอ้ยอย่าช้ารีบขึ้นมาสู้ต่อเลยครับพี่บ่าวเหลี่ยม ผมนี่ยืนรอจนลายจะงอกแล้วเนี่ย จอห์นซีน่าก็ขึ้นมาหลังจากนั้น ทั้งสองก็ดูเชิงแล้วก็เข้าปะทะกัน ซีน่าได้จังหวะจับเซมี่แบกแล้วทุ่มฟาดลงมาแล้วก็จับกดแต่ได้แค่หนึ่งเดียว ซีน่าจึงจับล็อกคอแล้วก็ขยี้ Sami Zayn พยายามดิ้น จอห์นซีน่าโมโหจึงจับฟาดไปอีกรอบ แล้วก็จับกดอีกครั้งแต่ก็ยังนับได้แค่สองและจังหวะที่จับฟาดเมื่อสักครู่นี้เองทำให้ Sami Zayn ได้รับบาดเจ็บที่ไหล่จนกรรมการต้องเข้ามาเช็คอาการ กรรมการดูแล้วท่าทางจะหนัก จึงทำสัญลักษณ์ เอ็กซ์ ส่งสัญญาณให้ทีมแพทย์สนามขึ้นมาดูอาการ ต้องบอกว่าเหตุการณ์นี้คือเป็นจังหวะที่ผิดคิวจริงๆนะครับ พลาดจริง เจ็บจริง แต่ว่า Sami Zayn ก็แสดงสปิริตบอกว่าผมจะปล้ำต่อ ผมยังไหว ผมยังไหว ทั้งสองจึงมาสู้กันต่อ ตอนนี้เซมี่ค่อนข้างจะเสียเปรียบเพราะบาดเจ็บ ทั้งสองดูเชิงและพยายามหาจังหวะเข้าปะทะกัน และจังหวะนี้ซีน่าพุ่งเข้าไปเตะและก็กระทืบ ทุบทุบต่อยต่อยจนเซมี่ติดมุม ซีน่ากระหน่ำเล่นงานเซมี่ ลากคอเซมี่ขึ้นมาแล้วก็ต่อยกระบาล จากนั้นจะเสริมแรงมาอัดซ้ำ แต่ทว่าจังหวะนี้เซมี่สวนกลับด้วย clothesline ทำให้ซีน่าหมุนติ้วกลางอากาศตกลงมาล้มทั้งยืน ในขณะที่ไหล่ของเซมี่ยังบาดเจ็บอยู่ แต่ก็อดทนฝืนปล้ำต่อไป แซมี่เอาคืนต่อยใส่ซีน่าถึงกับเซ แซมี่กระหน่ำต่อยไปหลายหมัด และก็เหวี่ยงเด้งเชือก ซีน่าแก้ได้พุ่งชนด้วยไหล่กระแทกทำให้ Sami Zayn ถึงกับล้มทั้งยืน แล้วจับยกมาฟาดลงมาอย่างแรง ซีน่าชูมือห้านิ้วมาตรฐาน เตรียมใส่ท่านำร่อง You Can See Me Final Shuffle แต่ทว่าเอ้า เจอแซมี่รั่วมากดนับได้ถึงสอง ซีน่าเกือบจะแพ้แล้ว ตอนนี้ทั้งสองจึงลุกขึ้นมาสู้กันต่ออย่างว่องไว และจังหวะนี้แซมี่คืนเชือกเส้นสามกระโดดลงมาอาศัยซีน่าไปอย่างแรง ไม่รอช้าจับกดแต่ก็ยังนับได้แค่สอง ไม่ใช่เล่นๆนะครับ ถึงแซมี่จะบาดเจ็บ แต่ก็เล่นงานจอซีน่าได้เยอะเหมือนกัน เกือบจะชนะหลายครั้งเลย ทำเอาจอซีน่าถึงกับต้องถอยลงมาตั้งหลักที่ข้างล่างเวที เมื่อจอซีน่าลงมาตั้งหลักข้างล่างเวทีแบบนี้ แซมี่เห็นโอกาสจึงลงมาพร้อมวิ่งเสริมแรงเด้งเชือกกระโดดลงมาตีลังกาลงมาอาศัยซีน่าไปอย่างแรง นี่ขนาดว่าบาดเจ็บอยู่นะเนี่ย Sami Zayn จับซีน่าเวียงกลับขึ้นไปบนเวที แล้วก็ตามมาแต่ทว่าพลาดท่าโดนจอซีน่าจับขาจนล้ม แบบนี้เข้าทางพี่แกเลย ใส่ท่า เอส ที เอฟ ท่าล็อกสุดโหดของจอซีน่า Sami Zayn แย่เลยครับ เจอท่านี้เข้าไป เจ็บปวดทรมานไปอย่างมาก แฟนๆเจ้าถิ่นส่งเสียงเชียร์แซมี่จนแซมี่มีแรงฮึด ดิ้นรนคลานมาจับเชือกจนรอดพ้นมาได้ แต่จังหวะนี้โอ้เซมี่เอาคืนจับซีน่ามาล็อกบ้างนี่แบบนี้ต้องขยี้ แล้วดูหน้าของซีน่าบิดเบี้ยวเจ็บปวดมากล็อกซะแน่นเลยแต่แล้วซีน่าก็ดิ้นหลุดพร้อมจับเซมี่มาแบกขึ้นหลังเตรียมใส่ท่าไม้ตายแต่ทว่าเซมี่ดิ้นหลุดจึงจับซีน่ามาฟาดลงไป แล้วก็จับกดซะเลยแต่ก็นับได้แค่สองเหมือนเดิมขอย้ำอีกครั้งนะครับว่านี่ขนาด Sami Zayn บาดเจ็บที่ไหล่อยู่นะครับยังอดทนปล้ำได้นานขนาดนี้ได้ไม่ธรรมดาเลยจริงๆ นาทีนี้จอซีน่าแทบจะหมดแรงอยู่แล้วเซมี่เสริมแรงจะวิ่งมาอัดซ้ำแต่ทว่าซีน่าฟื้นตัวมา clothesline ใส่เซมี่วูบกลางเวทีเลยทีเดียวซีน่าจึงเตรียมเผด็จศึกแล้วจับ Sami Zayn ขึ้นมาแบกเตรียมใส่ท่าไม้ตายแต่ทว่าตอนฟาดลงมา Sami Zayn ดันยืนได้เฉยและจังหวะนั้นเองต่างคนต่างตั้งหลักและก็วิ่งมาพร้อมใจใส่ท่า clothesline ไอ้แบบนี้เขาเรียกว่าท่า double clothesline เลยนอนเจ็บแบบ double เลยครับเดือดมากครับแมตช์นี้ทั้งจอห์นซีน่าทั้ง Sami Zayn แทบจะหมดสภาพกันแล้วซีน่านี่ลงไปนอนเจ็บอยู่ด้านล่างทำให้จังหวะนี้ Sami Zayn เลยเล่นท่ายากวิ่งมากระโดดล็อกคอของจอห์นซีน่าแล้วก็มาใส่ท่าทอร์นาโด ดี ดี ที โอ้โหยังสวยเอาซะซีน่าหัวปักพื้นเลยซีน่าโดนท่านี้เข้าไปถึงกับสลบคาที่ Sami Zayn ได้เปรียบลากคอซีน่าขึ้นมาแล้วก็เหวี่ยงขึ้นไปบนเวทีแล้วอ้าวจังหวะที่เซมี่กำลังตะเกียกตะกายขึ้นมาซีน่าฉวยโอกาสจับแบกแล้วใส่ท่าไม้ตายเรียบร้อยและจับกดทันทีกรรมการนับหนึ่งสองและ อ้าวยัง Sami Zayn ยังทนได้โอ้สุดยอดมากพี่แกสามารถทนท่าไม้ตายของจอห์นซีน่าได้ซีน่าแทบจะไม่อยากเชื่อเลยจึงพุ่งเข้าไปจะเอาเรื่องกรรมการเฮ้ยมันทนได้แม่นบอหรือเองนับช้าว่ากรรมการกรรมการถึงก็บอกเลยผมนี่นับปกติอย่างเป็นธรรมพี่มีนี่เขาทนจริงๆครับจอห์นซีน่าหัวร้อนเลยสุดยอดมากแมตช์นี้มันสัดเด็ดจริงๆทั้งสองมาสู้กันต่อจังหวะนี้เซมี่จับซีน่ามาใส่ท่า Blue Thunder Bomb ฟาดลงมาอย่างแรงแล้วจับกดให้กรรมการนับหนึ่ง สองและยังได้แค่สองเท่านั้นจอห์นซีน่ายังทนได้เหมือนกันต่างฝ่ายต่างทนท่าของอีกฝ่ายได้อย่างเหลือเชื่อ ทั้งสองตะเกียกตะกายลุกขึ้นมาสู้กันต่อตอนนี้ Sami Zayn เจ็บไหล่มากจนเหลือแขนข้างเดียวเพื่อจะต่อสู้แขนอีกข้างหนึ่งเจ็บจนยกไม่ขึ้นอยู่แล้วซีน่าจึงเข้ามาเตะและก็ต่อยซะเลยและก็เล่นท่ายากบ้างโดยการเด้งเชือกสปริงตัวลงมาจับเซมี่ใส่ท่า stunner หักคอซะเลยพี่แกไม่รอช้ารีบซ้ำด้วยท่าไม้ตายจับแบกมาฟาดลงมาอย่างแรงเรียบร้อยทีนี้ซีน่ารีบจับกดให้กรรมการนับหนึ่ง สองและสามโจแมสจอห์นซีน่าเป็นฝ่ายชนะและสามารถป้องกันแชมป์เอาไว้ได้สำเร็จ แต่แมตช์นี้ก็ทำเอาจอห์น ซีน่าแย่เหมือนกันเกือบแพ้ไปหลายครั้งเลย หลังจบแมตช์จอห์น ซีน่าเข้ามาหาเซมิเซนที่ได้รับบาดเจ็บ แล้วก็ขอจับมือ จากนั้นก็ช่วยพยุงตัวขึ้นมา ทั้งสองแสดงน้ำใจนักกีฬา และจอห์น ซีน่าก็ชูมือให้เซมิเซนด้วยความเคารพ และยอมรับในตัวของเซมิเซนว่าเป็นสุดยอดนักมวยปล้ำอย่างแท้จริง สุดยอดมากๆเลยครับแมตช์นี้ ซึ่งการบาดเจ็บครั้งนั้นของเซมิเซนก็ทำให้เขาต้องพักการปล้ำไปนานถึง เจ็ด เดือนกันเลย เราขอนับถือเซมิเซนจากใจจริงๆครับ ทางเราจะดีใจเป็นอย่างยิ่ง ถ้าหากการนำเสนอแมตช์มวยปล้ำของเรา สามารถทำให้ผู้ชมที่ไม่เคยดูมวยปล้ำมาก่อน หรือไม่ได้ดูมวยปล้ำมานาน ได้กลับมาสนใจ และชื่นชอบในการดูมวยปล้ำอีกครั้ง ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชม สำหรับวันนี้สถานีมวยปล้ำขอตัวลาไปก่อน พบกันใหม่คลิปต่อไป สวัสดีครับ